สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่รายการ KuhakuPTFigure นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้ารายการ KuhakuPTFigure นะครับ รายการที่นานๆจะมาทีก็อย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญเลย กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ และตอนนี้ช่อง KuhakuPT ของผมก็เปิดรับสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เพื่อสนับสนุนนะครับ แล้วก็อีกอย่างครับอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบกับคอมเมนต์ทุกๆท่านให้นะครับ อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่านี่คือรายการ KuhakuPTFigure แต่ตอนเนี้ย ของใน กล่องเนี้ยมันก็ไม่ใช่ figure หรอกครับ เพราะว่า การ์ตูนไทยเนี่ยมันหา figure ยากนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงเพิ่มขยาย figure จาก figure กันพากล่องสุ่มดรอยต่างๆนะครับ เป็น standee ไปด้วยเลยนะครับสำหรับวงการการ์ตูนไทยก็จะเน้นไปที่ standee นะครับ เนื่องจากน่าจะหาซื้อง่ายนะครับ ส่วน figure ที่ผมเห็นวงการการ์ตูนไทยก็จะมีนักสืบโจที่มี pre-order นะผมไม่ได้อ่านนะครับ แล้วก็เรื่องของคุณเกษมนะครับ อันนั้นก็ซื้อไม่ไหวนะครับ ราคาสูงอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดู standee ของเรื่อง Cosmic Children นะครับ ภาคต่อของการ์ตูน EXE กันนะครับ ว่าเป็น standee อะไรนะครับ ขออนุญาตนะครับ คลิปนี้ก็จัดลงใน KuhakuPTFigure ไปเลยนะครับ ใครที่อ่านชื่อคลิปแล้ว ก็หลงเข้ามาดูก็ขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะครับ อันนี้เป็น standee อันแรกที่คุณพนุวัฒน์วัฒนานุกูลหรือคุณมินไอคอมพานีเนี่ยทำออกมาขายและขายเองนะครับในเทพช็อปนะเห็นบอกว่าจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับใครอยากสนับสนุน การ์ตูน เรื่อง Cosmic Children ภาคต่อของ Execute Channel มหาสงครามออนไลน์ถล่มจักรวาลก็ เข้าไปที่เพจ Midnight Company ได้เลยครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปยัง ร้านค้าเทพช็อปของคุณพนุวัฒน์วัฒนานุกุลได้เลยนะครับ โอ้รู้สึกจะมีการ์ดมาให้ผม1ใบ ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ไม่เยอะมากการแพ็คมาก็โอเคนะครับ มีการ์ดมาให้ด้วย1ใบนี่ครับนี่การ์ดโอ้แล้วเป็นการ์ดเลเซอร์ด้วยนะครับการ์ดเลเซอร์ข้างหลังก็ Cosmic Children นะครับการ์ดของ ตัวรองของเรานะครับตัวรองชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอดูชื่อตัวละครหน่อย นะครับ เรวัตมันพระเอกอานนท์ผมชอบจำสับสนว่าคนไหนเรวัตคนไหนอานนท์อานนท์นะครับตัวรองเพื่อนของพระเอกนั่นเองนะครับ ก็นี่เลย นี่ครับตัวนี้นี่แล้วเป็น ไอพิมพ์เลเซอร์ด้วยนะครับพิมพ์บนกระดาษเลเซอร์เดี๋ยวขอออกมา โอ้โห sleeve แน่นมากนี่ครับนี่ ใส่ลงไปดีกว่าน่าถอดออกมาน่าจะใส่ยาก โอ้สวยสวยสวยครับได้การ์ดสุ่มมา1ใบนะครับเห็นเขาบอกว่าสุ่มแจก1ใบนะครับถ้าใครที่ซื้อ standee นี่ตัว standee เป็นมาแล้ว ตัว standee เป็นฝาแฝดของกระต่ายนะครับฝาแฝด ได้แก่ วิลาสินี กับวิลลี่นะครับผมไม่แน่ใจว่าคนไหนวิลาสินีคนไหนวิลลี่จำไม่ได้แล้วนะครับเป็นฝาแฝดกระต่ายในชุด maid cafe ด้วยครับนี่น่ารักมาก นะครับ acrylic standee เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ตั้งแล้วจะเป็นอย่างไร นะครับ เดี๋ยวมาวัดส่วนสูงกันด้วยครับ มีฟิล์มกันรอยด้านหลังอย่าลืมลอกฟิล์มกันรอยออกเพื่อความสมบูรณ์นะครับนี่มีคำเตือนมาให้ ครับ อยู่แล้ว เอ๊ะทำไมมันแน่นจัง ติดกาวหรืออะไรไว้เปล่าครับ เราได้ติดกาวไว้ครับนี่ครับนี่ ติดเหมือนเป็น กาว กาวเหนียวๆนะครับเป็นแผ่นๆฟิล์มกันรอยด้านหลัง อันนี้ด้านหลัง นี่ครับต้องลอกฟิล์มกันรอยออกด้วยนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาดูถ้าคิดว่าเป็น figure ขออภัยด้วยนะครับย้ำอีกครั้งดูชื่อคลิปได้เลยครับว่าเป็น standee อะคริลิกฝาแฝดนะครับกระต่ายของเรา นี่ครับให้ดูใกล้ๆนี้ เดี๋ยวลอกฟิล์มกันรอยออกดูว่าจะสวยงามเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับ ฝาแฝดกระต่ายของเราวิลาสินี กับวิลลี่ ลอกยากอีก เหนียวเหนียวเหนียวได้ละ นะครับนี่ ใครที่ชอบวงการการ์ตูนไทยหรือชอบเรื่อง EXE ก็อย่าพลาดนะครับ นี่ครับนี่ ครับ น่ารักมาก แล้วเราก็เสียบ ลงไป แล้วเราก็นำมาตั้งนี่ครับนี่ อย่างน่ารักเลยนี่ครับหน้าปกเล่ม3นี่เห็นไหมครับนี่ ส่วนสูงเดี๋ยวมาดูส่วนสูงกันว่าสูงเท่าไหร่นะสำหรับ standee อะคริลิกชิ้นนี้นะครับ วัดจาก 10 เซนนะครับ 10 เซนนี่ครับราว 10 เซน เนี่ยส่วนสูง standee ชิ้นนี้ 10 เซนนะครับ ก็เดี๋ยวไปเอาเข้าตู้อยู่ในชั้นของการ์ตูนไทยกันนะครับสำหรับ standee อะคริลิกฝาแฝด mate ฝาแฝดกระต่ายนะครับวิลลี่กับวิราชินี ผมไม่แน่ใจคนไหนชื่ออะไรนะครับ แต่ใครชอบการ์ตูนไทยก็ฝากติดตามเรื่อง Cosmic Children ด้วยนะครับ ภาคต่อของ Executional นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็ไปหาซื้อได้ที่สำนักพิมพ์พะโลนะครับ ราคาเล่มละ 180 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะ ถ้าใครชื่นชอบ รายการของผม อันนี้ก็มาสั้นๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์นะครับ แล้วเรามาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยตอบกลับกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งผิดหวังกับ KuhakuPT Figure นะ ถ้าซื้อ figure มาก็เดี๋ยวจะเอามาถ่ายลงเรื่อยๆว่าเราเคยซื้ออะไรซื้ออะไรมานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ